วันนี้ฝนตกแต่เช้าเลย ไปให้อาหารปลาที่สระหลังบ้าน เกือบเต็มละ น้ำเกือบเต็มละ ได้ยินเสียงคนพากันมารอละ มาให้อีกทางหนึ่งนะคะ พอดีมีทางลงสองทาง ทางนี้มารอกันเยอะละ สงสัยหิว ปลาดุกเลี้ยงได้ 52 วันนะคะ ตัวโตเนี่ย จะเป็นบ่อหลังบ้านนะคะ ผักกระเฉดขึ้นเต็มเลย ปลาดุกเนี่ยกินเก่ง ถ้าให้กินอิ่มๆ ยิ่งจะโตเร็วกว่านี้นะคะ อันนี้อิ่มบ้างไม่อิ่มบ้าง เทให้เลยแล้วกัน หมดละ อาหารหมดละ